มาบ้านบึงครั้งนี้พี่ๆเขาจะพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวที่เด็ดนะนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโอเคบ้านบึงเจ้าเก่า ก็เป็นร้านเก่าแก่และที่นี่เขาทำเองทุกอย่างไมันจะเป็นเส้นหมูเด้งหมูแผ่นอย่างที่เห็นนะอือหือกลิ่นหอมน่ากินมากๆก็สายก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงนี่เขาเด็ดอยู่แล้วครับบอกเลยว่าใครมาบ้านบึงก็ต้องมาลอง นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งหมูนะอือหือดูสิน่ากินมากๆเส้นที่นี่เขาเหนียวนุ่มมากๆนะเป็นเส้นที่เขาทำเอง แล้วหมูแดงอร่อยครับเกี๊ยวนี่ก็เด็ด พี่เซลกินนี่พี่เซลบอกเลยว่าอืมรสชาติดีครับปรุงนิดหน่อยนี่ ได้เรื่องเลยรสชาติหอมโดยเฉพาะเกี๊ยวหมูนี่อร่อยครับขึ้นชื่อเลย ใครมาบ้านบึงก็ต้องมาลองร้านนี้ได้นะและที่เด็ดอีกหนึ่งเมนูนี่คือห่อจ้อปูนะเนื้อปูแน่นๆนะแล้วบอกเลยกินกับน้ำจิ้มบ๊วยนี่คืออร่อยมากๆครับพี่เซลกินมาหลายร้านนะแต่ร้านนี้พี่เซลให้เด็ดมากๆเลยดูสิเนื้อปูแน่นๆกินเพลินเลยทีเดียวครับจัดไปหมดจานเลยพี่เซลชอบมากเมนูนี้ ปิดท้ายด้วยนี่เลยเอื้อมพรกล้วยทอดบ้านบึงเจ้าเก่าพี่เซลเดินผ่านเขาบอกไปร้านกล้วยทอดเจ้าดังก็ต้องมาลองนะ พี่เซลก็เลยจัดซะหน่อยฉันใครมาบ้านบึงพี่เซลแนะนำเลยครับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโอเคบ้านบึงเจ้าเก่ากับกล้วยทอดเอื้อมพรนะพี่เซลการันตีความอร่อยครับบ๊ายบาย